ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมศึกไทยลีกสองนัดที่สามสิบในฤดูกาลนี้ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านทำศึกล้านนาดาร์บี้นะครับรับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี ครับสิบเอ็ดคนแรกของเชียงใหม่วันนี้ยังไม่มีกรพัฒน์นารีจันทร์ที่ยังไม่หายเจ็บนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ลุงนามกัปตันทีมที่ยังไม่สมบูรณ์ครับ นัดแรกเจอกันที่บ้านของลำปางเนี่ยเชียงใหม่แพ้มา หนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้หวังที่จะล้างแค้นให้ได้ มาดูนะครับล้านนาดาร์บี้วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง โอกาสของเชียงใหม่ครับเตะมุมยูกิบัมบะวางเข้ามามงได้นะครับแบร์นาโดแต่โดนลำปางนะครับช่วยกันสกัดเอาไว้ ฟรีคิกของเชียงใหม่ครับบัมบะรับหน้าที่วางลูกนี้โดนดักเอาไว้แล้วครับที่เสาแรก สำเริงมงลูกนี้ เอาแล้วครับชุติพันธ์คืนมา ณัฐชัยศรีสุวรรณหาช่องยิงลูกนี้โดนขวางแล้วชุติพันธ์มุมไม่มีแล้วนะครับแม่ยิงยากแล้วครับ ก็หลุดกรอบที่เสาแรกนะครับนิดเดียว โอกาสของลำปางนะครับซัดลูกนี้แต่เบาไปหน่อยนะครับมาก็เป็นจังหวะของสุรชัยชาวนาครับ เอาแล้วครับณัฐชัย วางลูกนี้มาโดนหม่งเอาไว้ยูกิบัมบะเก็บแถวสองได้ยิงไกลด้วยซ้ายแล้วครับโด่งข้ามคานไป รับหน้าที่กัปตันนะครับบัมบะจังหวะของลำปางครับลองส่องไกลดูบ้างเลยครับกัปตันทีมนะครับวิสิตดอนอาจก็โด่งข้ามคานไปครับ ขึ้นมาทางขวาครับเชียงใหม่สำเริงหานเชี่ยวเปิดลูกนี้มาแล้วจะมงซ้ำโดยเรียวแต่โดนปัดเอาไว้ครับโอ้โหยิงสองครั้งนะครับจากณัฐชัยแล้วก็เรียว มาอีกครั้งและคราวนี้เป็นประตูขึ้นนำจนได้ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับมาได้ก่อนจบครึ่งแรกครับทดมาสองนาทีโจนาธานแบร์นาโดนะครับโอ้โห ดูครับณัฐชัยเปิดเข้ามาแบร์นาโดมงก่อนนะครับแต่ว่าจิรันพงษ์ปัด ไม่พ้นอันตรายครับแบร์นาโดเล่น แบบดีดเข้าไปแล้วครับล้มไปแล้วแต่ยังเท้าไวนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับเชียงใหม่มาได้ก่อนจบครึ่งแรกลูกนี้ทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ ถ้าจบแบบ ศูนย์ศูนย์ นี่เราจะกดดันก็เป็นประตูที่ห้าของแบร์นาโดในสีเสื้อเชียงใหม่ เอฟ ซี มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับ สุเมธแสนบุตรวางลูกนี้บอลหลุดมาถึงสำเริงมาก็คงจะลังเลแล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามา ไม่ได้นะครับ ยังคึกคักครับเชียงใหม่ณัฐชัยยิงไกลลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองศูนย์ ครับลูกนี้นาทีห้าสิบเจ็ดคนยิงยังไม่คิดว่าจะเข้าเลยครับณัฐชัยค่อนข้างไกลนี่ติดใจจากเกมยิงอุทัยธานีนะครับวันนี้ขออีกแล้วทำได้ครับ ว่าเจ้าหมูครับ ก็เป็นประตูที่แปดแล้วนะครับของเจ้าตัวในไทยลีกสองฤดูกาลนี้ ว่ายิงติดต่อกันเลยครับ จังหวะนี้เรียวจะปั่นโค้งแต่โด่งข้ามคานไปแล้วครับไม่ได้ เชียงใหม่ก็เล่นสบายขึ้นเยอะเลยครับนำสองนำสองประตู จังหวะนี้ยังปัดออกมาได้ครับจตุรงค์สมากร แต่มุมของเชียงใหม่นะครับบัมบะเปิดเข้ามาขึ้นไปมงครับณัฐชัยแต่ออกมาคว้าไว้แล้วละครับจิรัญพงศ์ ท้ายเกมครับโอกาสของลำปางกดตรงนี้ที่เสาแรกแต่จตุรงค์ยังปัดออกหลังไปได้ครับลูกยิงของตัวสำรองครับอลงกรณ์ทองจีน เอาละครับอเล็กอเล็กยิงลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบเสาไกลนิดเดียวแล้วครับนี่เป็นอดีตผู้เล่นเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับเกือบจะยิงทีมเก่าครับอเล็ก บอลโยนยาวของลำปางจังวันนี้อเล็ก ได้ยิงสองครั้งเลยครับเกือบจะเป็นประตูครับมาโด่งข้ามคานไปเราก็เกือบจะเสียเหมือนกัน เอาละครับจังหวะนี้สุชานนท์แย่งมาได้แล้วครับแล้วสองผู้เล่นตัวสำรองเลยครับมาช่วยกันนะครับอภิสิทธิ์โสรดาลองยิงลูกนี้ โดนปัดออกหลังไปครับ จังหวะสวนกลับลูกนี้เอาแล้วครับสมศักดิ์มุสิกพันธ์สมศักดิ์ยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปแล้วครับไม่ได้สมศักดิ์มุสิกพันธ์นี่ยิงให้ลำปางชนะเชียงใหม่มาในเกมแรกนะครับ สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ เอฟ ซี วันนี้เปิดบ้านในศึกล้านนาดาร์บี้ครับเอาชนะลำปาง เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับรักษาพื้นที่เพลย์ออฟไว้ได้อย่างเหนียวแน่น สำหรับนัดต่อไปนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี จะออกนอกบ้านนะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ต้องออกไปเยือนทางด้านของศรีสะเกษ เอฟ ซี ที่ศรีนครลำดวนครับ